เฮ้ยชาวชีวิตสดใส ทำไมไม่ลองไขปริศนาที่ท้าทายสมองกันดูหน่อยล่ะ เยี่ยม มาลงมือกันเลย
Yeah.
ลองดูภาพนี้อย่างตั้งใจ คุณสามารถหาคำตอบของสมการที่ไม่ธรรมดานี้ได้หรือไม่ ถ้าคำตอบของคุณคือ สี่สิบสาม คุณตอบถูกแล้ว คุณจะใช้คำไหนเพื่ออธิบายบุคคลที่ไม่มีนิ้วครบทุกนิ้วบนมือหนึ่งข้าง บางทีคำว่าปกติหรือธรรมดาก็ได้แล้วนะ เพราะคงไม่มีใครมีนิ้วครบทั้งสิบนิ้วบนมือข้างเดียวหรอก คนส่วนใหญ่มักจะมีข้างละห้านิ้วไงล่ะ สมมุติว่าคุณมีเค้กกลมขนาดใหญ่ที่มีเทียนทั้งหมดเจ็ดเล่มปักอยู่รอบวง คุณต้องเป่าเทียนทั้งเจ็ดเล่มที่ปักเรียงกันไว้เป็นวงกลม แต่มีกฎอยู่ว่าเมื่อคุณเป่าเทียนเล่มหนึ่ง เทียนเล่มถัดไปจะดับตามไปด้วย หากคุณเป่าเทียนที่ดับไปแล้ว เทียนเล่มนั้นก็จะติดขึ้นมาใหม่ ดังนั้น หากคุณเป่าเทียนจากไฟติดจะกลายเป็นดับและดับเป็นติด รวมถึงเทียนเล่มอื่นๆที่อยู่ทั้งสองข้างด้วย หน้าที่ของคุณคือเป่าเทียนให้ดับทั้งหมดโดยเป่าให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่คือคำแนะนำเล็กน้อย การเป่าเทียนเล่มเดียวกันสองครั้งก็เหมือนไม่เป่าเลย การเป่าเทียนเล่มเดียวกันสามครั้งก็เหมือนกับการเป่าเทียนเล่มเดียวกันหนึ่งครั้ง คุณต้องเป่าเทียนแต่ละเล่มหนึ่งครั้ง โดยเริ่มจากเล่มใดก็ได้ แล้วเป่าต่อไปเรื่อยๆ รอบวงกลม เทียนหลายเล่มจะถูกจุดขึ้นใหม่ แต่สุดท้ายแล้ว เทียนทั้งหมดจะดับจากการเป่าแล้วเทียนดับต่อๆกัน โอ้ สถานการณ์มันแปลกๆนะ ผมแน่ใจว่ามันต้องเป็นความเข้าใจผิด คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ชายคนนั้นอาจถอดกางเกงออกเพื่อให้ผู้หญิงซ่อมขากางเกงของเขาให้หน่อย และเธอน่าจะต้องใช้เข็มกลัดเพื่อซ่อมมัน ซึ่งเป็นเข็มกลัดที่เธอติดไว้บนเสื้อของตัวเองเพื่อยึดมันไว้ด้วยกัน ทีนี้ลองดูภาพนี้สิ ใครกำลังทำตัวไม่เหมาะสมอยู่ ผู้หญิงทางขวามือ ไม่ใช่เพราะเธอกำลังเอาลูกลงสระน้ำ แต่เพราะเธอไม่ได้เช็คอุณหภูมิของน้ำก่อนจะทำแบบนั้นต่างหาก ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ผู้หญิงทางซ้ายมือกำลังทำอยู่ ลองดูชายสองคนนี้ มีคนหนึ่งปล้นธนาคารมา กระเป๋าสตางค์ของพวกเขาสองคนเปิดอยู่แล้วมองเห็นข้างใน คุณรู้หรือเปล่าว่าใครเป็นคนร้าย ผู้ชายทางซ้ายมีกระเป๋าสตางค์ที่เต็มไปด้วยเงินสด ส่วนผู้ชายทางขวามีกระเป๋าสตางค์ที่ว่างเปล่า แต่ถ้าคุณดูเขาดีๆ คุณจะเห็นธนบัตรหนึ่งดอลลาร์โผล่ออกมาจากกระเป๋าของเขา ดังนั้นเขาคงเป็นขโมยแน่ๆ ลองนึกภาพ คุณติดอยู่บนเกาะร้าง น่ากลัวจัง คุณคิดว่าชายคนนี้จะรอดชีวิตได้ไหม แถมตรงนั้นมีสัตว์ป่าด้วย โดยปกติแล้วเสือชีต้าจะไม่โจมตีมนุษย์ และแม้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้อาจดูอันตราย แต่เขาสามารถเอาชีวิตรอดได้ถ้าไม่แสดงพฤติกรรมก้าวร้าว หรือทำการให้อาหารเสือชีต้า ลองดูสองภาพนี้อย่างตั้งใจ และพยายามหาว่าผู้ชายคนไหนที่มีแมว เห็นได้ชัดว่าเป็นผู้ชายทางขวา แม้ว่าผู้ชายทางซ้ายจะมีโปสเตอร์น่ารักน่ารักที่เป็นรูปแมวติดอยู่บนผนัง แต่เขาอาจจะเป็นแค่คนรักแมวเฉยๆก็ได้ แต่ในห้องของผู้ชายทางขวา คุณจะสังเกตเห็นรอยขีดข่วนบนผนังเพียบเลย ชายคนนี้โทรเรียกตำรวจแล้วบอกว่ามีคนบุกรุกบ้านและทำการปล้นเขา แต่ตำรวจสงสัยว่าเขากำลังโกหกเพื่อเรียกร้องเงินประกัน คุณพอจะหาสาเหตุได้ไหมว่าทำไมพวกเขาถึงสงสัยแบบนี้ นั่นเป็นเพราะถึงแม้จะมีแจกันอยู่หลายใบบนพื้น แต่ก็ไม่มีใบไหนที่แตกเลย ลองดูรูปถ่ายงานแต่งงานที่สวยงามนี้สิ ว้าว พวกเขาดูมีความสุขและรักกันมาก แต่มันมีปัญหาอยู่ นั่นคือมีคนคนหนึ่งมาจากอีกโลกหนึ่ง คุณเห็นหรือเปล่า เจ้าสาวไม่ได้เกิดบนโลกแน่นอน เพราะเธอมีสามแขน ไม่รู้ว่าเจ้าบ่าวจะสังเกตเห็นไหมนะ ดูเหมือนทั้งสองกำลังตกอยู่ในอันตราย ถนนค่อนข้างอันตราย แต่ใครกันที่มีโอกาสสะดุดล้มมากกว่ากัน เป็นคำถามที่ดีเลย คุณรู้คำตอบไหม ชายผู้พิการทางสายตาระมัดระวังและใช้ไม้เท้าสีขาวของเขาเพื่อหาทางที่ปลอดภัยที่สุด แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างเลย เธอมัวแต่เล่นโทรศัพท์จึงมีแนวโน้มที่จะมีโอกาสสะดุดล้มมากกว่า เดวิดเกิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม แต่ที่น่าแปลกคือ เขากลับฉลองวันเกิดในช่วงฤดูร้อนเสมอ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เดวิดอาศัยอยู่ในซีกโลกใต้ ซึ่งในเดือนธันวาคมเป็นช่วงฤดูร้อน ลองดูสาวๆเหล่านี้สิ คุณเดาได้ไหมว่าใครเลี้ยงสุนัข สาวที่อยู่ทางซ้าย สุนัขของเธอกัดรองเท้าผ้าใบของเธอขาดขณะที่เธอไม่อยู่ คนเหล่านี้ดูปกติดีทุกคน แต่มีอยู่คนหนึ่งไม่ใช่คนจริงๆ คนนั้นคือใคร ผู้ชายที่อยู่ตรงกลาง ลองสังเกตดีๆแล้วคุณจะเห็นว่าเขาไม่มีเงาเลย ทำไมทุกคนจึงได้รับอนุญาตให้ขึ้นรถปาร์ตี้บัสได้ยกเว้นคนสองคน พวกเขาแต่งงานกัน และปาร์ตี้จัดขึ้นเฉพาะคนโสดเท่านั้น มาร์คเป็นโจรที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เขาฉลาดมากจนนำหน้าตำรวจหนึ่งก้าวเสมอ คู่แข่งของมาร์คต่างอิจฉาในทักษะของเขา เมื่อถึงจุดหนึ่ง พวกเขารู้ว่ามาร์คเพิ่งได้สร้อยคอล้ำค่ามา คู่แข่งคนสำคัญของเขาจึงตัดสินใจขโมยสร้อยเส้นนี้จากมาร์คเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเป็นหัวขโมยที่เก่งกว่า เขาเข้าไปค้นบ้านของมาร์คอย่างละเอียดแต่ไม่พบสร้อยคอเส้นนั้นเลย เขารู้สึกผิดหวังและทำการจัดทุกอย่างเข้าที่แล้วจากไป เมื่อมาร์คกลับมาถึงบ้าน เขาก็รู้ทันทีว่ามีคนมาบ้านของเขา เขารู้เรื่องนี้ได้ยังไงเตียงคือเบาะแส มันดูแตกต่างจากตอนก่อนที่คู่แข่งของเขามาเยือน ลองดูคนเหล่านี้อย่างตั้งใจ พวกเขาทั้งหมดเป็นครู แต่มีครูคนหนึ่งที่เป็นตัวปลอม คุณรู้หรือเปล่าว่าคนไหน ผู้ชายที่อยู่ทางซ้าย คุณเห็นรูปของเขาที่ติดอยู่บนผนังนั้นไหม เขาเป็นอาชญากรที่ถูกประกาศจับ ทีนี้ลองดูครูสองคนนี้ ครูคนไหนเป็นอาชญากร เป็นไปได้ว่าจะเป็นครูทางซ้าย ดูสิ มีบางอย่างสีแดงๆอยู่บนแขนเสื้อของเธอ มันเป็นเลือดหรือเปล่า ไมเคิลมีศัตรูที่แข็งแกร่งซึ่งเป็นพ่อมดศาสตร์มืด ครั้งหนึ่งพ่อมดสามารถลักพาตัวเขาและขังไว้บนหอคอยที่สูงมาก ในห้องของไมเคิลมีหน้าต่างบานเล็กเพียงบานเดียว และไม่มีประตูเลยแม้แต่บานเดียว พ่อมดคิดว่ายังไม่พอ เขาจุดไฟเวทมนต์ล้อมรอบหอคอยไว้แล้วหายตัวไป ไมเคิลรู้ว่าเขามีเวลาไม่มาก เขามองไปรอบๆห้อง และได้เห็นน้ำยาเวทมนต์สามชนิด ชนิดแรกทำให้เขาแข็งแกร่งอย่างเหนือมนุษย์ ชนิดที่สองทำให้เขากลายเป็นแวมไพร์ได้ และด้วยน้ำยาวิเศษชนิดที่สามเขาสามารถเรียกสัตว์ชนิดใดก็ได้ที่เขาต้องการ เขาควรดื่มน้ำยาชนิดใด แม้ว่าเขาจะทำลายหอคอยด้วยพละกำลังที่ได้รับมา มันก็ไม่สามารถช่วยเขาจากไฟเวทมนต์ได้ ไม่มีสัตว์ใดสามารถช่วยให้เขาหนีจากหอคอยได้ แต่หากเขาเลือกที่จะกลายเป็นแวมไพร์ เขาจะสามารถกลายร่างเป็นค้างคาวและบินหนีออกไป ริชาร์ดกำลังเดินเล่นในสวนสาธารณะหลังเลิกงาน ในขณะนั้นมีคนมาตีศีรษะของเขาจากด้านหลัง เมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในบ่อน้ำ โชคดีที่น้ำในบ่อนั้นมีไม่เยอะ ทันทีที่ริชาร์ดพยายามปีนขึ้นมาจากบ่อน้ำ เขาก็พบว่าผนังลื่นเกินกว่าจะปีนขึ้นไปได้ เขาสังเกตเห็นถังที่มีเชือกผูกเอาไว้ ถังห้อยต่ำมาก แต่แม้ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหนก็ยังเอื้อมไม่ถึงสักที อย่างไรก็ตามในเวลา สิบห้า นาที เขาก็สามารถออกจากสถานที่ที่อันตรายนี้ได้ คุณรู้ไหมว่าริชาร์ดหนีออกมาได้ยังไง เขาถอดรองเท้าแล้วโยนมันลงไปในถัง ถังลดระดับลงมา แล้วริชาร์ดก็สามารถหนีออกมาได้